Happy birthday Happy birthday
ยืนเลยลูกยืนเลย
ใช่
โน
อันนี้
โนโนโนด้วย
คิวนั่งรอเลยครับ
เนี่ยขอจับหน่อย น้องไม่ได้อาบน้ำเพื่อน
นี่จับไปตีมันสิ
บีบเลือบีบมันบ่อยคอ
เว้ยช็อกโกแลตมันแตก
ขอจับหน่อย กินบ้างดิ
แล้วนะคะ
เกิดน้อง
ถ้าวันเกิดน้องเสร็จวันเกิดเรานั่นเองเราจะเข้าของ
อ่ะเป่าเค้กให้น้อง
ร้องเพลงร้องเพลง
1 2 3 Happy birthday to you
เอาร้องเพลงก่อน
หัน
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to
อีกรอบอีกรอบหนึ่ง
you
แฮ
Happy birthday to you Happy birthday to you
เอาดิ Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
Happy
Happy birthday to you ไปเลยคิวเป่า
day to เป่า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 อุ้ยเบาเดี๋ยวหน้าเดี๋ยวคิ้วไหมเอาเป่าเป่าให้ดับผู้
ให้น้องเป่า
เย้
ไม่เดี๋ยวหล่นก่อน ไม่ต้องเอาเราของขวัญนะเอาเงินนี่แหละลูกอ่ะ
หน้านี้ มากอดด้วยไปซื้อขนม
ถึง
เอาไปจุ๊บยายได้จุ๊บยาย
จุกไม่ถึง
จุ๊บผักเลย มองหันนะออนจุ๊บก่อน
พี่เมียให้
นี่ให้แม่หันไปดูด้วย หันที่กล้องด้วย ทำให้น้องมอบให้น้องจุ๊บด้วยกอดกัน
มีอันนี้ด้วย
ไหนได้น้อง
เหมือนมาให้มอบทั้งคู่กอดทั้งสองคน
มอบคู่
มากอดทั้งสามคนสามคนเลย
บอกให้น้องออยโอนให้ได้
น้องน้องตก
ให้ออยอดให้ อ่ะนี่ไง ให้น้อง
หมอ
เลย
มารับประทานเค้กเลยหรือกินข้าว
กินข้าวก่อนกินเค้กก่อนดีกว่ามันกินข้าวก่อนสิ
ก่อนนะ
เอาให้น้องใส่กระเป๋าน้องไว้
กินข้าวก่อนลูกกินข้าวก่อน
อันนี้มันจะละลายนะไปแช่ก่อนใช่ปะ
เค้กละลายต้อง
กิน
มันเป็นไอติมเหรอ
มันเป็นไอติม
เอาไปเช็ด
แค่ไว้ก่อน
ปิดไว้
กินเลยกิน
เอาเลย
มา
อะไรแผลเงินเยอะเสนอเกินนะเสียเงินเยอะ
น้องนั่งลงน้องนั่งลง
หิวน้ำเสียเงินมีตั้ง2,000
น้องนั่งลง น้องนั่งข้างล่างครับ
หิวน้ำ Happy birthday หิวน้ำว้าว นี่เป็น
เลือดใครหมดแค่ไหนเนี่ยอันนี้
อะไรอะยำใช่ไหม
ยำ
มันจะน้อง
ยำแบบพวกทะเลนะคะแล้วก็
เอาเลขบัญชีมาเคียว
อันนี้ก็ยำเหมือนกันแต่ว่าเป็นยำแบบยำรวมมิตรนะ
เลขบัญชีเคียวอ่ะ
เร็วๆให้ใครเรียกบัญชีไวๆ
แล้วก็ไอเป็นเฟรนช์ฟรายนะค
เคียวเรียกบัญชีไป
ต้องให้สิไม่ให้ได้ไงมันเกิด
ะแล้วก็มีเป็น ลูกเอ้ยไม่ใช่เป็นเต้าหู้ชีส
ระวังน้องตกไปหลัง
แล้วก็จะมีเป็นไส้กรอกนะคะแล้วก็มีซอสมะเขือเทศค่ะแล้วก็มีข้าวมีเค้กด้วย
ให้หมดเลยก็บอกขอเลย ชีวิตติดขัดอะไรได้ก็ต้องรีบ
ระวังหงายท้องลูก
แล้วก็มีแขกรับเชิญมาด้วยค่ะทุกคน โอเค แล้วก็มา
ให้น้องกินน้ำหน่อยน้องเหงื่อแตก เดี๋ยวพ่อให้
อู้ปิดพัดลมก่อนไหม
มานี่ใส่นี่
แล้วก็เหงื่อแตกไงพอถึงเปิดพัดลมอ่ะ
น้องไงเนี่ยเต็มจมูกเต็มคอเลยเนี่ยเนี่ยตื่นเต้น
กินน้ำหน่อย จมูกเต็มคอ
เนี่ยเหงื่อเต็มจมูกเลยเนี่ยนะ
เหงื่อเต็มจมูก
เหนื่อยเนาะกระโดดเมื่อกี้
จำไม่ได้
พี่ด้า
แทน เอ้าสแกนจ่ายเหรอ
มีสแกนจ่ายด้วย
พี่ด้า
ขวบแล้ว
ด้าดู
กี่ขวบแล้วบอกยาย
สี่ตัว
2
2 ขวบแล้ว 2 ขวบเต็มแล้วถ้าหนู5
2 ขวบ
ขวบแล้วอ่ะ2 ขวบเนี่ยถ้าหนู5 ขวบแล้วอ่ะ
ไอ้คิวไปดูที่น้าออยโอนให้เท่าไหร่
เนี่ย
ดี
กินได้ไหม
ใช่
น้าออยโอนให้เท่าไหร่ดูดี
เนี่ยแม่ แม่กินปลาร้าได้ไหมเนี่ย
800,000
ฮะ 800,000 8,000หรือเปล่า ขวบแล้วเราก็วันเกิดดีมากเลยนะเรายัง
ไม่ได้อ่ะ
นี่ต้องดูข้างหน้าอย่างนี้
ได้หรอ แอปอื่นหรือเปล่าแอปอื่นหรือเปล่า
แต่ ดีแน่เลย
นี่อยากที่เจ๊
โอ้ยยังกินเค้ก
โอ้น้องไอ้เด็ก
กินข้าวก่อนกินข้าว
คำหนึ่งนะทุกคน
กินข้าวเย็นไปเลยใน5 โมงละ
ใครกำลังจะเอาแบบ โอนเงินให้น้องนะคะให้แม่ให้น้อง ให้แม่ให้น้องให้แม่ให้น้อง ไม่มีเงินแล้ว
มันหลายขั้นตอนเนาะ
ฮะ
ถ้าให้เงิน
ไม่ได้ทำมันไง
เยอะ
จะวางหงายหลังที่ลูกต้องลง
อ๋อ
ระวังหงาย
ไปก่อน
กินวันอะไร
ค่อยๆ
แอดกินเราไปกินดีกว่า
หนูไม่ต้องดึงเดี๋ยวน้องอ่ะขาลงลูก
1 5 8 7 2 3
นานั่ง
แล้วกล้าจิ้มปลาร้า
ไม่ทำเขาสิ
นานั่งก็นั่งไปสิ
มันจะนั่งก็จะนั่งตรงนั้นก็จะนั่งตรงนั้น
ไป
โอ้โห
ไม่รู้ถ่ายตรงไหน ถ่ายไปเรื่อยแล้วเนี่ย
ไม่ได้อ่ะ
มีรถมีคำว่าวันเกิดน้องด้วยนะมันไม่เห็นอร่อย
แล้วไม่คิดอ่ะ
มันกลิ่นแปลกๆนะ
มันไม่มีรสชาติ
แล้วไม่คิดจำได้เหรอ
วันเกิดไอคิววันเกิดไอคิววันเกิดไอคิว
เผ็ดไม่เลย
ไข่เหรอ
เอาแม่ไม่กินน่ะ
มีชีสด้วยฮะ
แม่
กลัวอายป่ะ
มาเหอะ
ไปเลยไง
ชอบนะแต่แม่บอกว่า
กินข้าวเย็นเลย
ไม่ได้กินไปอ่ะ
ข้างยายทำให้หน่อย
เพราะว่าตอนมืดจะไม่กินแล้ว
เอาให้หน่อย
อันนี้เอาลงช่องไอ
จับไม่ได้นะ
เนี่ย
คิว
แบบน่ากินมากอ่ะ
นี่ไงของน้องเนี่ย
กินนี่ลูกน่ากินอ่ะ
กินกุ้งสดได้ไหม
เออนี่ถ้ามันไม่เผ็ดก็กินน้ำ
โอ้หนูถือไม่ได้
เนาะ
เพราะว่ามีดให้หน่อยได้ไหม
กัดข้าง
มันจะกลับได้ไงล่ะ
อร่อยไหม
เต็มเต็ม
เอาดิกินดิลองดู
แนะนำหมอ
น่ะเห็นไหมเข้าไม่ได้
ดูทำไม
เอาจะกัดได้กัดไอ้คิวเดียว
ไม่กล้ากิน
อินทผลัม
นิ้วจุ่ม
มันฝาดไหมอินทผลัม
ลองกินนะ ลองกินปลาร้าในนิ้วทุกคนว่า รสชาติเป็นยังไง ลองดูต่อ
ครับอันเนี้ยเอาผัดกะเพราอร่อย
ตอนนี้เนาะ
ครับ
ตอนนี้อมอันนี้ให้หน่อย
มันต้องอมอะค่ะกินเลยค่ะ8 ขวบแล้วกินเผ็ดได้
ให้กินแค่ คนเป็นเบาหวานแค่กินแค่3
ลุยเลย
เลยนะ
ลูก
กินไม่ได้เลยอินทผลัมอ่ะ
กินได้เนาะ
น้ำตาลขึ้นเยอะ
อ่ะ
เอาเลย
ไม่กล้ากิน
จิ้มไหม
จิ้มบัก
จิ้มไหม ไอเดีย
จิ้มผลไม้
เอาละ
เดียมา
จิ้มดิ
เนี่ย
กินเลยลูก
เป็นสถานอยู่
ฮะ
น้ำตาลล้วน
อร่อยมากเลยอ่ะ
ว่าเคยช่วยใหญ่
เขาว่าเนี่ยสวนมันอยู่นนท์อ่ะเขาไปถ่ายรูปกับอินทผลัมกันอ่ะ
เหรอ
สวนอยู่นนทบุรีเนี่ย
เผ็ด
ของมันหวานเลยจริงแหละแต่น้ำตาลเยอะ
กุ้งสด
คนเป็นเบาหวาน
แม่ให้หนูกินตอนนั้นอ่ะ น้ำตาลไปต่อให้น้ำตาลสูงน้ำตาล
เดี๋ยวซื้อนี่ดิ ซื้อกล่องสุ่มมาเปิดดิ
อืม
อาหารทะเลอ่ะกล่อง
500
500อ่ะ
นายสั่งมาเดี๋ยวทำคลิปกัน
บางคนนี่นะ หอยเต็มกระถางเลยกล่องสุ่มแม่500แล้วแต่เขาจะใส่อะไรให้เราไง
ไม่อร่อยอ่ะมัน
จิ้มเนี่ยตั้งจิ้ม
ใส่ถังน้ำแข็ง
นั่งดีๆสินั่งดีๆเพราะว่าอาหารทะเลมันขายไม่ได้นะแม่
เคยเห็นมันไหม
เขาบอกว่ามันในโค
อะไรนะ
จิ้มค่ะ
วิดมันเยอะตอนนี้
ปลาร้า
เดี๋ยวผม
เยอะๆเพลินมากเลย
กล่องสุ่มอ่ะ
เราก็ทำให้มันสุกดิ
ก็อร่อยดีนะ มันเค็มมากเลย
นะ
อร่อย
เค็มไงลูก
เจ็บน้ำเจ็บอันเนี้ยบ้านหน่อย
ส้มตำเค็ม
เนาะ
มันน้ำปลาร้า
บ้านหน่อย
ไม่มันคือรู้สึกมันไม่ได้คลุก
กินปลาหมึก
ผมไม่ได้คลุกใช่ไหม ไม่ได้คลุกรวมกันอะเทราด
เทราดเฉย
กินหน่อยเนาะ
เฉยๆ
ไม่อยากมันอยากจะกินเลย
กินหน่อยเนาะ กินหน่อยเนาะ
อยาก
มา
อยากจะเมาแล้วหน่อย
กินหน่อยน้อง
จะกินข้าวมา
มา
ให้จ้ะ
ไหน
ไม่จับไม่นู
นี่ อันนี้
โนโนโนด้วย
คิวนั่งรอเลยคะ
เนี่ยขอจับหน่อย
คิวรอก่อนนะลูกนะ
คิวนั่งรอแป๊บนึงครับ
เหรอ
หน้าน้ำ
ผม
อะไร
หอมน่ากินจริง
อ๋อ ขอจับน้องไม่ได้อาบน้ำเพื่อนเพื่อน
ขอจับหน่อยนะ
เพื่อนเพื่อนน่ะ
อย่าไปจับนะเสื้อเปื้อน
เขาบอกว่าไม่จับน้องไม่ได้อาบน้ำเพื่อนเพื่อน
ใช่ไหม
นี่จับไปตีมัน
บีบแล้วบีบมันบ่อยคอ
เว้ยช็อกโกแลตมันแตก
ขอจับหน่อย กินบ้างดิ
นี่เชอรี่นะ
เชอรี่ไหนลูกกินซิ
ขอกินด้วย
ให้น้องหน่อยให้น้องด้วย
ให้น้องด้วยลูก
ที่ไม่ได้อมเอาไปแล้ว
ว้าย
นิดเดียว
ทำ
แปลกกลาว
ว้าย
แต่เรามีประกันนะคสชไม่จ่ายนะลูก
ขอใครหนูคิดก่อน
ไม่ไปดีกว่า
คิวก่อนอ่ะคิวไป
ไหนคิวชอบไหม ชอบไหมลูก ชอบเหรอ
ของเขาก่อน
มีเม็ดไหมเนี่ยระวังนะ
ไปเมียฉันดิ
อร่อยไหมลูก
เขาเอาน้ำตาลทำแล้ว
ทำงี้ก่อน เยี่ยมเยี่ยมกัน
ไม่ได้เอาผลไม้เป็นอันแล้วนะ
เห็นไหมเชอรี่ยังไม่มีเม็ด
โอ้ย
ของใครอ่ะ
นี่ของใคร
ใครก็ได้
แล้วทำไมไม่กินอ่ะ
น้องไง
ของน้องไง
ไปเอาจ้า
เชอรี่อร่อย
ฝากดีนะจะบอกให้ มาตัดพอกินก็ได้พอแล้วแม่
อร่อยแล้วเย็นฟันมากเลย
เอาไปแช่ไว้เสียดาย
นี่ก็จะตัดหมดนั่น
ไม่
อย่าไปตัดหมด
ทำไมเอาอันใหญ่จะมันกินไม่หมด
เบาหวาน
ไปแบ่งกับยายกินไง
เบาหวานยังไม่พุ่ง
มาพอแล้วแบ่งกันกิน
ไปแบ่งกับยายกินไป
ไม่เป็นไรกินหมด
ไอเดียไปให้ยายกินด้วย
กินได้ปะ มากินได้ไหม
นี่ไปแช่ก่อนนะ โอเค กินไหมลูก อร่อยไหมลูก
เอานี้เหรอ
เอาเชอรี่ออกให้หมดเลย
พอแล้วแม่หนูกินไม่เยอะหนูกินไม่ค่อยเป็น
เก็บไว้